ทองนะคะ เขาตรงนี้กรอกน้ำได้นะคะ ข้างหลังเขาจะเป็นเหมือนตัวไก่ กรอกน้ำเข้าไปแล้วมันก็จะหนัก อันนี้มันจะมีตั้งแต่ ดอกใหญ่จนดอกเล็กค่ะ นี่ค่ะ พญายูงทอง นี่อันนี้ดอกเล็กนะคะ นี่ดอกเล็ก นี่เขาก็บานค่ะ เขาโดนแดดเขาก็จะสีเข้มนะคะ นี่เดี๋ยวจะโค้ดให้เห็น ภายในกระบอกใกล้ๆนะคะ อันนี้เพิ่งบานค่ะ สีเขาจะจางหน่อย นะคะ ถ้าเผื่อบานนานแล้วก็ เขาบาน ประมาณสองวันค่ะ วันที่สามก็จะโรย นะคะ เขาเพาะเม็ดโดย เอ้เพาะต้นมันโดยเนี่ย พอเขาร่วงแล้วเขาจะติดฝัก แล้วเราก็ เอาไปเพาะค่ะ จะให้เห็นว่าเขามีกระบอกกรอกน้ำเข้าไปได้นะคะ เอาน้ำกรอกได้ พญายูงทองค่ะ เขาจะเป็นเถาเลื้อยนะคะ เถาเลื้อย เวลามีฝักป้าน้องก็จะเก็บไว้ เอ่อ มันขึ้นเองก็แบ่งปันเพื่อนบ้านค่ะ ป้าน้องไม่หวงค่ะ ช่วยกันปลูกนะคะ บ้านจะได้สวยๆ อันนี้